บ้านโป่งเดือด หญิงดักตะโกนด่าบิ๊กตู่ เจ้าหน้าที่ปิดปาก ลากออกนอกพื้นที่ ถามสื่อถ่ายทำไม สิบสาม มีนาคมวันนี้ที่ศาลเจ้าแม่เบิกไพร พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม เดินทางสักการะเจ้าแม่เบิกไพร ณ ศาลเจ้าแม่เบิกไพร อำเภอบ้านโป่ง จังหวัดราชบุรี โดยไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเข้าสังเกตการณ์ ก่อนที่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที พลเอกประยุทธ์เดินทางมายังศาลาประชาคมเทศบาลเมืองบ้านโป่ง ตำบลบ้านโป่ง เพื่อตรวจติดตามแนวทางในการพัฒนาอำเภอบ้านโป่ง อย่างไรก็ตามผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนที่พลเอกประยุทธ์เดินทางถึงประมาณ สิบ นาที ได้เกิดเหตุชุลมุนขึ้น ระหว่างกลุ่มผู้สนับสนุนและประชาชนผู้เห็นต่าง เป็นสุภาพสตรีสูงอายุหนึ่งคน มายืนดักขบวนนายกรัฐมนตรีเพื่อแสดงออก พร้อมตะโกนด่าและตำหนิการทำงานของพลเอกประยุทธ์ ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงนอกเครื่องแบบสองนาย พยายามเข้าสกัดและเข้าไปกระชากและลากตัวหญิงสูงอายุเพื่อนำตัวออกไป โดยกระชากเข้าไปยังซอกรถตู้และเอาร่มกลาง เพื่อไม่ให้ผู้สื่อข่าวเก็บภาพ และในบางช่วงได้เอามือปิดปาก เพื่อไม่ให้หญิงสูงอายุตะโกนใส่ขบวนรถนายกรัฐมนตรี แต่ช่วงหนึ่ง มือของเจ้าหน้าที่หลุดจากปากของหญิงสูงวัย ช่วงที่ขบวนรถของพลเอกประยุทธ์ผ่านมาพอดี หญิงสูงวัยจึงตะโกนเสียงดังด้วยคำหยาบคาย จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจหญิงได้ลากตัวขึ้นไปยังรถตู้ตำรวจเพื่อออกนอกพื้นที่ไป ทั้งนี้เมื่อผู้สื่อข่าวจากส่วนกลางพยายามเข้าไปเพื่อห้ามปรามและถ่ายภาพ เจ้าหน้าที่กลับมองหน้าพร้อมจับและผลักแขน พร้อมมองมาที่บัตรประจำตัวของคลอ ก่อนจะอ้างว่าจะพาป้าไปหาหมอ โดยมีกองเชียร์ฝ่ายสนับสนุนบอกว่าป้าเขาจะเป็นลม ขณะที่หญิงอีกรายสวมเสื้อยืดสีดำซึ่งอยู่ในวงล้อมของเจ้าหน้าที่และกลุ่มผู้สนับสนุนได้ชูสามนิ้วแสดงความคิดเห็นต่าง เจ้าหน้าที่กลุ่มสนับสนุนพยายามห้ามไม่ให้เคลื่อนไหว และขอให้หญิงดังกล่าวออกนอกพื้นที่ อย่าทำให้เสียชื่อคนบ้านโป่ง แต่หญิงที่สวมเสื้อยืดสีดำไม่ยอม เจ้าหน้าที่จึงใช้ร่มกลางช่วงที่ขบวนรถของนายกรัฐมนตรีผ่าน รวมทั้งกันไม่ให้สื่อมวลชนบันทึกภาพ ทั้งนี้ผู้สื่อข่าวรายงานว่าขณะเกิดเหตุชุลมุน ผู้สื่อข่าวพยายามเข้าไปบันทึกภาพ เจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบได้เข้ามาสอบถามว่าถ่ายทำไม และพยายามขอดูบัตรสื่อมวลชนและกันไม่ให้ถ่ายภาพ